Make some noise! ผมสโมกจนคนมันแทงปอดตอนนี้ผมเมาจัดจนผมไม่มีแรงทอคือที่ผมอาจจะต้องไปรบกวนที่คุณเชื่อขอโทษคุณด้วยที่ผมจะกล้าแสดงออก ผมก็อยากรู้จักกันทักทายนะเธอคือนั่งหลังแต่ไม่อายเชื่อเธอน่ารักผมเลยกลัวจะลายเธอมาหาผมได้ที่ร้านไม่จำเป็นต้องทักไลน์เลย คงจับคงทัชทำทะลึ่ง baby ที่พี่ชายทำทะลึ่ง baby ที่พี่ชายทำทะลึ่ง baby โอ้คนยังไม่พ้นคนละครึ่ง baby ดูนะใจเย็นๆไม่ได้บอกว่าไม่เป็นแต่บอกว่าเสียตา มาไม่ขยับสักพักแต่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 มีลุ้นอย่างแน่นอนเพิ่มแป๊บเดียวจะกันปุ๊บปั๊บแป๊บเดียวแล้วยังมาบอกว่าชอบชื่อพี่ก็โด่งดังเพื่อนๆบอกให้ฟังต้องไม่ระวังคนเจ้าชู้ That damn that good lady, how can I get with you? You are looking right, you know what I wanna do. เธอกับเธอสวยโอเคกลัวจะพากันเธอตื่นมาคนเดียวกลัวพาเราเราแฟนกลัวการนะแต่เธอนั้นเปิดปากใจผู้หญิงต้องชอบก็ไม่จับเป็นไรก็ไม่จับเด้เธอมีพี่ที่ที่ผมต้อง touch me ว่าจะแดกเราก็มาสึกสาเกแต่ว่าเธอยังโดนอยู่ดีว่าเรา baby โอเคจับเขาว่าเธอทำทะลึ่ง baby ปัดพี่สะพานทำทะลึ่ง baby สัมผัสที่ไม่เจอทำทะลึ่ง baby คนเดียวไม่หมดต้องคนละครึ่ง baby ดูนะใจเย็นๆไม่ได้บอกว่าไม่เป็นแต่บอกว่าเธอตามมาไม่อยากสัมผัสแต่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 มีลุ้นอย่างแน่นอนเธอแบบเดียวจะกันมาฟังแป๊บเดียวแล้วยังมาบอกว่าชื่อพี่ก็โด่งดังเพื่อนๆบอกให้ฟังต้องคอยระวังคนเจ้าชู้ ชื่อขึ้นพี่แบดบอยโซนะยังพวกบัวลิซ่าน้องถามว่าเมาไหมถ้าต้องให้รูปไลไม่ต้องสนใจรู้นะเริ่มจะร้อนแล้วเหมือนไฟแผดเผาละลายละละละลายตอนจะใส่กระจายพี่ไม่อันตรายว่ากันไม่ได้จะเกิดแล้วจะไปจะเล่นหูเล่นตาเดี๋ยวจะสักพักก้นมันจะเด้งมาพี่จะ หยุดขอลงพี่ไม่ใช่พระนะอย่ามาดิ้นอย่ามาดิ้นจะเล่นฟังเอากับเขาใจจะลื่นไปเด้อมันตัดพี่สะเพิดจะลื่นไปเด้อผัดไม่มีใจจะลื่นไปเด้อคนเดียวไม่หมดต้องคนละครึ่งเบเบ้เอาดูนะใจเย็นๆไม่ได้บอกว่าไม่เป็นแต่บอกว่าจะตายมาไม่ขยับสักพักแต่ตัดตัดพี่ลุกยังแน่นอนเธอแป๊บเดียวจะกันผู้ปักแป๊บเดียวแล้วยังเราบอกว่า ชื่อพี่โด่งดังเพื่อนๆจะบอกให้ฟังต้องให้ระวังคนเจ้าชู้ ไม่สบาย
อ่ะ
เหมือนที่เมื่อวานได้พูดไปฮะ
ครับ
คือเพิร์ธแซนต้านี่ครองคอนเซ็ปต์ว่า
Life is free
free
นะฮะ
ใช่เพราะทุกคนเราทุกคนนั่งเราก็นั่งด้วย
ใช่
หยอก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 
ไม่ใช่อ่ะไปไป
สวัสดีเป็นทางการก่อนมา
ครับ
คุณหนูครับ
ครับ daddy คุณหนูจ๋าอ่าสวัสดีทุกคนก่อนเลยครับนำไหมนำไหม
เดี๋ยวพี่ไปย่ำเท้าแล้วน้อง
โอเค
โอเคอ่ะ
โอเค
หนึ่งสองสามอ่ะสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่บอลลูนของเพิร์ธแซนต้านะ
ครับผมก็นี่เป็นบอลลูนที่ค่อนข้างมัน
ค่อนข้างมันมากับไฟ
ใช่ครับผมอ่ะอุ้ยวันนี้มันเนาะ
มันตอนแรกแต่ตื่นเต้นกว่าเดิมนะเมื่อวานแบบไม่ตื่นเต้นเท่านี้แบบวันนี้เป็นวันส่งท้ายไง
ครับผม
อยากจะทำให้ดีใครมาเมื่อวานบ้างครับ สนุกไหมสนุกไหม
นี
นี่ก็ป๊าป๊ากับ
่
daddy ของลูกมามาพร้อมกับไฟเราบอกว่าเราจะมาเผา Impact Arena นะ
ครับผมใช่
จริงไหมจ๊ะเอออ่ะเรามาคุยเรื่องเพลงกันก่อน
ได้เลย
ที่เลือกเพลงมาเป็นยังไง
ก็ที่เลือกเพลงนี้มานะครับขอเล่าให้คนที่ไม่ได้มาเมื่อวานฟังแล้วกัน
ครับ
คือที่เลือกเพลงนี้มาเพราะว่าเราคุยกับพี่เพิร์ธว่าอยาก represent ความเป็นตัวพี่เพิร์ธกับตัวผมออกมาในเพลงเดียวกันครับผม ก็คือพี่เพิร์ธชอบเล่นกีตาร์ใช่ไหมผมชอบเต้น
ทำไมครับ daddy
ดูแลทุกระดับความประทับใจ ต้องคนนี้
กลับมาเรื่องต่อคืออยากจะ represent ความเป็นตัวเองของเราสองคน
ใช่เรา
ครับ
ก็เลยคุยกันว่า เอ๊ะ จะหาตรงกลางยังไงดี
ตรงกลางยังไง
ก็เลยมาจบตรงแรปเพราะว่าเราชอบแรปทั้งคู่ใช่ไหม
ใช่ คือผมผมเคยชอบมานานมากเลย
อืม
แล้วก็เลยเอาแรปผสมกับกีตาร์ยังไงให้ออกมาแบบลงตัวมากที่สุด
นี่
แต่จริงๆนะตั้งแต่พี่ทำงานกับน้องมาแบบสบายใจจริงๆ
สบายใจเลยโอ้โห
คือเขาพร้อมลุยกับผมทุกอย่างผมไม่รู้ว่าจะบอกหลักเขายังไงแล้วจริงๆนะ อันนี้จริงๆเลยนะแบบไม่ได้พูดเล่นอะไรเลย
ก็คือผมมาบอกพี่แล้วไงว่าแบบ
อ่า
พี่จะทำอะไรอ่ะ พี่ทำเลย เดี๋ยวผม support ทุกอย่าง
คนที่อยู่ที่นี่ก็อยู่ลำบากนะจ๊ะ นี่เดี๋ยวผมจะเล่าอะไรให้ฟัง เมื่อวานเมื่อวาน คือเมื่อวานคุยกับน้องว่าแบบเห็นมีแฟนคลับเพิร์ธแซนต้าใช่ไหมบอกว่า คุณหนูเขาไม่กล้าจูบแก้มผมหรอกถ้าถ้าจูบเนี่ยเขาจะแจกเงิน
อืม
ผมว่าคุณหนูเขาไม่กล้าหรอกฮะ
ก็ เอาจริงๆมันก็ คนมันเยอะไงแล้วเราจะโหเราจะ
ถ้าอยากให้ แล้วเมื่อกี้อีเลียนเอสบอกว่าเราสอนเขาใช่ไหม
ครับ
ไอ้อะไรแบบนี้ผมไม่เคยสอน ผมไม่ได้มีเรื่องเลยไม่เคยสอน
เขาทำให้ดูเขาเองแหมก็พูดเรา
เราก็ ผมเลยพูด
ครับก็ เอาเป็นว่า
อยากจะฝากผลงานเราหน่อยแล้วกันนะ
ได้ครับผมก็ แอล แอล นี้นะครับก็เป็นเป็นจุดเริ่มต้นนะครับเป็นเป็นแรงบันดาลใจให้เรานะครับ
ครับ
จริงๆก็ เอ่อยังไงก็ผมขอฝากแฟนคอนของพวกเราทั้งคู่ด้วยนะครับผม ก็ใกล้ใกล้จะเกิดขึ้นแล้วนะครับ
แล้วรับรองว่าสนุกแน่นอนนะครับขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามพวกเรามาเสมอนะครับติดตามทั้ง
ใช่ฮะ
ยี่สิบสอง คนเลย
ใช่ครับผมก็หลังจากนี้ก็
ครับ
ฝากด้วยนะครับ
มันแน่นอนครับ
มันแน่นอนครับผม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ
ยังไงก็ฝากส่งเสียงให้กับโชว์ต่อไปนะฮะส่งเสียงเลย